แมงมุมแม่ม่ายดำ มันจะฆ่าและกินแมงมุมตัวผู้ในระหว่างที่ผสมพันธุ์ เป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวและแตกต่างจากพฤติกรรมของแมงมุมสายพันธุ์อื่น ดังนั้นใครต่อใครจึงให้ความสนใจในมัน และนำเอาจุดที่แตกต่างนี้ มาเป็นเหตุผลในการใช้ชื่อสายพันธุ์ของมัน เรียกขานเหล่ามือสังหารเพศหญิงผู้เป็นภรรยา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้องค่ะ หากเป็นผู้ที่เข้ามารับชมใหม่อย่างไรก็ขอฝากช่องเก้าอี้มุมห้องไว้ด้วยนะคะ และวันนี้เราก็กลับมาพบกันในจัดมาเล่า EP ที่ 46 มือสังหารแม่ม่ายดำ โดยข้อมูลต่างๆที่แอดรวบรวมมาก็ได้หามาจากหลายเว็บไซต์นะคะ หากข้อมูลมีการคลาดเคลื่อนอย่างไร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากสำเนียงการเล่าเรื่องมีความน่าสับสนมึนงงยังไง แอดต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และอย่างที่รู้กันดี แอดมุมห้องและช่องเก้าอี้มุมห้องของเรา ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่หรือสนับสนุนความรุนแรงใดทั้งสิ้น แม้กระทั่งวาจาที่หยาบคาย ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ในปี 2009 ที่โตเกียว เขตไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น โยชิยุกิ โออิเดะ อายุ 41 ปี ถูกพบเสียชีวิตด้วยพิษคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่ภายในรถของเขา ซึ่งมีเตาเผาถ่านอยู่ด้วย มันนับเป็นวิธีการฆ่าตัวตายทั่วไปที่ผู้คนต่างรู้จัก ทว่าก็ยังมีสิ่งผิดปกติอยู่บางจุดนั่นก็คือ กุญแจรถของเหยื่อ ไม่ได้อยู่ภายในรถที่ถูกปิด อีกทั้งคนรอบข้างของเหยื่อยังรู้สึกประหลาดใจที่เหยื่อฆ่าตัวตาย ทั้งๆที่เมื่อไม่นานมานี้ เขายังดูมีท่าทีดีใจ และมีความสุขเป็นอย่างมาก ที่จะได้แต่งงานกับคู่หมั้นของเขา โดยก่อนหน้าที่จะพบว่าเขาเสียชีวิตลง เขายังได้โพสต์ลงในเว็บบล็อกส่วนตัวว่า ในวัย 41 ปี ฉันกำลังตั้งตารอที่จะแต่งงาน และในวันนี้ ฉันจะได้พบกับครอบครัวของคู่รัก เมื่อเร็วๆนี้ เราใช้เวลาทั้งหมดไปกับการหาที่อยู่ใหม่ และพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตใหม่ของเรา การชันสูตรพลิกศพของโออิเดะพบว่า แม้เขาจะเสียชีวิตจากพิษคาร์บอนมอนออกไซด์ ทว่าในเลือดของเขายังมีร่องรอยของยานอนหลับอยู่อีกด้วย และเมื่อตรวจสอบประวัติการทำธุรกรรมล่าสุดของเขา พบว่าก่อนเสียชีวิต เขาได้โอนเงินจำนวน 5 ล้านเยน ไปยังบัญชีธนาคารของคู่หมั้นอีกด้วย ต่อมาที่จังหวัดชิบะ เคอิโซ อันโดะ ชายพิการอายุ 80 ปี เขาได้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านของเขาด้วยเหตุเพลิงไหม้ ทว่าในร่างกายของเขากลับตรวจพบยาระงับประสาท นางพยาบาลส่วนตัวของเขาได้หายไปหลังจากที่มีคนพบเห็นเธอยังอยู่ทำงานในบ้านหลังนั้นเป็นปกติก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ เมื่อตรวจสอบบัญชีธนาคารของผู้เสียชีวิตแล้ว ก็พบว่า1 วันก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ เงินได้ถูกถอนออกจากบัญชีธนาคารของเขาจนหมดเกลี้ยงแล้ว ต่อมาฮิเดกิ มารุยามะ อายุ 53 ปี เขาถูกพบร่างนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ลำธารสายหนึ่ง ยังมีผู้ต้องสงสัยเป็นเหยื่ออีกบางรายอย่าง ซาดาโอะ ฟุคุยามะ ทาคาโอะ เทราดะ คาซึมิ ยาเบะ ซึ่งได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุที่แลดูเป็นอุบัติเหตุและการฆ่าตัวตายทั้งสิ้น ทว่าทั้งหมดทุกคนที่ผ่านมาล้วนมีความเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือ คานาเอะ คิจิมะ คานาเอะ คิจิมะ เธอเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 1974 เธอมีชีวิตที่หรูหราแสดงอยู่บนหน้าเว็บบล็อกของตัวเองอยู่เสมอ เสื้อผ้าดีๆ เครื่องประดับแพงๆ ที่พักสุดหรูหรา ความอลังการทุกอย่างที่เธอจัดฉากแสดงออกผ่านภาพถ่ายลงบนเว็บบล็อก มันทำให้เธอแลดูเป็นแม่บ้านที่ประสบความสำเร็จ และคิจิมะยังมีความคิดที่ว่า เงินกับผู้ชายที่สามารถให้เงินเธอได้เท่านั้น คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของเธอ เธอจึงมีประวัติวนเวียนอยู่ในเว็บไซต์หาคู่คอนคัตสึเพื่อใช้หาคู่แต่งงานใหม่ ซึ่งล้วนเป็นเพียงเหยื่อของเธอทั้งนั้น เหยื่อคนแรกของเธอคือคู่หมั้นโยชิยุกิ โออิเดะ อายุ 41 ปี หลังจากที่คิจิมะได้เงิน 5 ล้านเยนจากเขา เธอก็ทำการมอมยานอนหลับเขา แล้วจัดฉากการตายของเขาขึ้นในรถ นี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กุญแจรถของโออิเดะไม่อยู่ภายในรถที่ปิดมิดชิด อีกทั้งเขาก็แทบไม่มีอาการใดๆบ่งบอกได้เลยว่า เป็นคนที่จะสามารถคิดฆ่าตัวตายไปได้ คนต่อมา เคอิโซ อันโดะ ชายพิการอายุ 80 ปี คิจิมะสมัครงานไปตามประกาศที่โพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ต เงินเดือนของงานดูแลอันโดะนั้นมากถึง 200,000 เยนต่อเดือน แรกเริ่ม คิจิมะเพียงต้องทำหน้าที่เตรียมอาหาร และทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้งเท่านั้น ตั้งแต่เดือนที่ 2 เธอก็เริ่มได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็น 300,000 เยน จากนั้นก็ได้มากขึ้นอีกเรื่อยๆ รวมๆกันแล้ว คิจิมะน่าจะได้เงินจากชายชราไปมากถึง 100 ล้านเยน จนกระทั่งชายชราล้มป่วยหนัก จึงหยุดให้เงินเธอ และนี่ก็ทำให้คิจิมะคิดได้ว่าผู้ชายแบบอันโดะคือสิ่งที่จำเป็นต่อเธออย่างมาก เมื่อสังหารอันโดะแล้ว คิจิมะจึงเริ่มเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ และตามหาคนที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับอันโดะ เป็นผู้ชายที่จะสามารถให้เงินเธอเหมือนที่อันโดะทำได้ เหยื่อรายที่ 3 ฮิเดกิ มารุยามะ อายุ 53 ปี เขาถูกพบร่างนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ลำธารสายหนึ่ง หลังจากที่เขาทานสตูเนื้อ ซึ่งมีส่วนผสมของยานอนหลับปะปนอยู่ ทุกการตายนั้นล้วนเป็นเพียงอุบัติเหตุและการฆ่าตัวตาย ทว่าข้อสงสัยที่เหยื่อทุกรายมีเกี่ยวข้องกันก็คือ ทุกคนนั้นรู้จักกับคิจิมะ นั่นทำให้เธอตกเป็นผู้ต้องสงสัย จนนำไปสู่การบุกเข้าตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของเธอ เจ้าหน้าที่พบครกกับสากสำหรับใช้บดยานอนหลับภายในอพาร์ตเมนต์ นอกจากนี้ยังพบว่าคิจิมะถูกวินิจฉัยเป็นโรคซึมเศร้า จนมีใบสั่งยาจำนวนมาก นี่ทำให้เธอมีทั้งยานอนหลับและยากล่อมประสาทอยู่มากมายภายในอพาร์ตเมนต์ และยาเหล่านี้เองก็ถูกใช้ในแผนการสังหารของเธอ หลังจากที่คิจิมะได้เงินมาจากเหยื่อแล้ว เธอชอบไปเที่ยวคลับกลางคืน และยังได้ใช้เงินซื้อรถหรูให้กับตัวเอง ทว่ารายจ่ายของเธอก็ยังดูไม่สัมพันธ์กับรายได้ที่เธอได้รับไป เพราะรถหรูที่เธอซื้อนั้น มีราคาอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเยนเท่านั้นเอง รวมกันกับข้าวของต่างๆที่เธอซื้อให้กับตัวเอง มันยังมีจำนวนการใช้เงินไปอยู่ที่ราวๆ 20 ล้านเยนเท่านั้น นั่นทำให้เป็นที่น่าสงสัยว่าเงินอีกกว่า 80 ล้านเยนนั้นหายไปไหนกันแน่ เงินมากมายที่เหลือ มันถูกใช้ไปกับอะไรกันแน่ และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบอีเมลของคิจิมะ ก็พบว่ามีอีเมลหนึ่งซึ่งได้อธิบายถึงขั้นตอนการจัดฉากการตายให้เหมือนการฆ่าตัวตาย ทั้งวิธีการใช้ถ่านและเทคนิคต่างๆ ถูกอธิบายไว้อย่างเข้าใจง่าย โดยคนที่ส่งอีเมลนี้เข้ามา เท่าที่ตรวจสอบดูพบว่าผู้ที่ส่งเป็น host อยู่ในชินจูกุ ปัจจุบันก็ได้เลิกทำงาน host ไปแล้ว ดูเหมือนว่าเงินส่วนที่เหลือซึ่งคิจิมะไม่ได้ใช้ไป จะถูกส่งให้กับ host คนนี้ ซึ่งคอยชี้แนะวิธีการลงมือก่อเหตุให้กับคิจิมะ การพิจารณาคดีมีการกล่าวอ้างที่ขัดแย้งกันอยู่2เรื่อง โดยอัยการกล่าวว่าคิจิมะสังหารคนเหล่านี้เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องคืนเงินที่เอามาให้กับพวกเขา ส่วนทนายของคิจิมะกล่าวว่า การตายของพวกเขาล้วนเป็นการฆ่าตัวตาย และเป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่คิจิมะขอแยกทางกับพวกเขาพอดีเท่านั้น มันเป็นเพียงเหตุบังเอิญ อย่างไรก็ตามในวันที่ 13 เมษายน ปี 2012 คานาเอะ คิจิมะ ก็ได้ถูกตัดสินโทษประหารชีวิต โดยศาลแขวงไซตามะ ในข้อหาฆาตกรรมชาย 3 คน ผู้พิพากษากล่าวว่า ไม่มีที่ว่างสำหรับการผ่อนปรน เนื่องจากจำเลยก่ออาชญากรรมเพื่อจุดประสงค์ที่เห็นแก่ตัว เธอย้ำคำแก้ตัวที่ไม่สมเหตุสมผลในศาล และไม่ได้แสดงความสำนึกผิดใดๆออกมาเลย ท้ายที่สุดแล้วฆาตกรแม่ม่ายดำรายนี้ คานาเอะ คิจิมะ ก็ได้เสียชีวิตลงในวัย 37 ปี ทว่าเธอก็ไม่ใช่ฆาตกรแม่ม่ายดำคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ ในวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2013 ชิซาโกะ คาเกฮิ อายุ 70 ปี ถูกกล่าวหาว่าฆ่าสามีตนเอง อิซาโอะ คาเกฮิ อายุ 75 ปี หลังจากแต่งงานกันได้1 เดือน อีกทั้งเธอยังเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับชายสูงอายุหลายคนมาก่อนหน้านี้ เพราะเธอมักจะค้นหาชายสูงอายุร่ำรวยที่ไม่มีบุตรมาเป็นคู่แต่งงาน ผ่านการติดต่อด้วยบริษัทจัดหาคู่ ชายทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเธอล้วนถึงแก่ความตาย หลังจากที่พวกเขาเซ็นให้เธอได้รับสิทธิ์เงินประกันชีวิต และยังมีสิทธิ์ในทรัพย์สินอื่นๆของพวกเขาอีกด้วย เมื่อเธอตกเป็นผู้ต้องสงสัย คาเกฮิให้การปฏิเสธในเบื้องต้น การสืบสวนคืบหน้าไปค่อนข้างมาก เมื่อตรวจค้นบ้านของเธอแล้วพบว่ามีไซยาไนด์และอุปกรณ์บางอย่างซุกซ่อนไว้ในกระถางต้นไม้ มีเศษไซยาไนด์ปนเปื้อนอยู่ในถังขยะที่บ้านในโตเกียว ส่วนที่อพาร์ตเมนต์ทางตอนใต้ของโตเกียว ยังพบว่ามีอุปกรณ์การใช้ยา และหนังสือทางการแพทย์เกี่ยวกับยาอยู่มากมาย นี่ทำให้เธอได้รับสมญาว่า สตรียาพิษ The Poison Lady เหยื่อแต่ละรายของเธอถูกวางยาผ่านน้ำดื่ม การพิจารณาคดีของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน แต่แล้วเธอก็ได้สร้างความตกตะลึงให้แก่ทุกคน โดยการประกาศกลางศาลยอมรับสารภาพว่า เธอได้สังหารสามีคนที่ 4 ไปในปี 2013 ฉันฆ่าเขา เพราะเขาให้เงินกับผู้หญิงคนอื่นๆ เป็นจำนวนนับ10 ล้านเยน แต่ไม่ได้ให้เงินฉันแม้แต่แดงเดียว ฉันรอเวลาอันถูกต้องตามที่ฉันต้องการมาพักหนึ่ง เพื่อจะฆ่าเขาเพราะความเกลียดชัง จำเลยยังแจ้งต่อศาลด้วยว่า เธอพร้อมที่จะถูกแขวนคอ คาเกฮิกล่าวกับผู้พิพากษาว่า แม้ว่าจะถูกประหารชีวิตวันพรุ่งนี้ แต่ฉันก็ยังคงยิ้มเสมอ นี่แสดงให้เห็นว่า แรงจูงใจสำคัญของเธอนั้น ล้วนเกิดมาจากเรื่องเงิน แต่แล้วใน 2-3 วันถัดมา คาเกฮิดูเหมือนจะถอนคำพูดของเธอ โดยอ้างอิงถึงว่า เธอมีอาการสมองเสื่อม ฉันจำไม่ได้ว่าพูดสิ่งใด ซึ่งมันดูเหมือนเป็นความพยายามกลบเกลื่อน และทำให้สอดคล้องกับเหตุผลที่ทนายของจำเลย หยิบยกมาเป็นประเด็นโต้แย้งต่อศาล ระบบยุติธรรมทางอาญาของญี่ปุ่น ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก หลังจากคาเกฮิถูกจับกุม บางคนตั้งคำถามว่า เหตุใดหลังการเสียชีวิตของคนรักเธอบางคนก่อนหน้านั้น จึงไม่เป็นที่สงสัยของทางการ กว่าจะจับกุมเธอได้ ก็หลังการเสียชีวิตของเหยื่อรายที่ 4 แม้ในตัวเหยื่อบางรายก่อนหน้านี้ จะตรวจพบไซยาไนด์ตกค้างอยู่ในร่าง แต่ก็ไม่มีการสืบสวนเกิดขึ้น ตลอดการพิจารณาคดีแบบมาราธอน 135 วัน แต่ละวันมีผู้คนมากกว่า 500 คน รอคิวเข้าห้องพิจารณาคดี เพื่อรับรู้กระบวนการพิจารณา นี่เป็นคดีที่ยาวนานที่สุดอันดับ2ของคณะลูกขุน นับตั้งแต่ปี 2009 เมื่อญี่ปุ่นเริ่มนำระบบพิจารณาคดีผสมที่มีทั้งผู้พิพากษากับคณะลูกขุนมาใช้ เหล่าทนายความของจำเลยประกาศว่าจะอุทธรณ์คำพิพากษาให้ประหารชีวิต ซึ่งหมายความว่าคดียังคงยืดเยื้อต่อไปอีก จนกระทั่งในปี 2017 ศาลแขวงโตเกียวก็ได้มีคำพิพากษาประหารชีวิต อดีตเศรษฐีนีวัย 70 ปี ฐานฆาตกรรมชาย 3 คน รวมถึงสามี และพยายามฆาตกรรมอีกคนหนึ่ง โดยหลอกคู่รักสูงอายุให้ดื่มไซยาไนด์และอ้างสิทธิ์รับเงินประกันชีวิตกับมรดกอีกหลายล้าน และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของฆาตกรแม่ม่ายดำ ซึ่งเป็นฆาตกรหญิงที่วางแผนฆ่าคู่สมรส คนรัก และคนในครอบครัวมากกว่าหนึ่งคนอย่างโหดเหี้ยมเลือดเย็น คำว่าแม่ม่ายดำนั้น เป็นคำเรียกมาจากแมงมุมแม่ม่ายดำ สาเหตุที่แมงมุมชนิดนี้ถูกเรียกว่าแม่ม่ายดำ เป็นเพราะมันจะฆ่าและกินแมงมุมตัวผู้ในระหว่างที่ผสมพันธุ์ และด้วยพฤติกรรมที่น่ากลัวนี้เอง ชื่อแมงมุมชนิดนี้จึงถูกนำไปใช้เรียกขานฆาตกรหญิงแม่ม่ายที่ฆ่าสามีหรือคนรักอย่างต่อเนื่องหลายราย โดยทั่วไปมักไม่ค่อยพบเห็นฆาตกรประเภทนี้มากนัก ส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอสามีที่วางแผนสังหารภรรยามากกว่า ดังนั้นคดีของฆาตกรแม่ม่ายดำนั้น จึงค่อนข้างตราตรึง และได้รับความสนใจมากกว่าฆาตกรผู้ชาย และฆาตกรผู้หญิงมักไม่ฆ่าด้วยเหตุผลเดียวกับฆาตกรชาย โดยส่วนมากฆาตกรหญิงเหล่านี้มักมีแนวโน้มที่จะเป็นฆาตกร เพราะอดีตเคยถูกทารุณ หรือทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดด้านจิตใจ เช่น ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เป็นเหตุทำให้พวกเธอเริ่มต่อต้านสังคม นานไปอาจขาดความเห็นอกเห็นใจ และฆ่าโดยปราศจากการลังเลหรือความสำนึกผิดขึ้นมาได้ อีกสิ่งที่ทำให้คดีได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะวิธีการสังหารของเหล่าแม่ม่ายดำนั้น จะไม่ใช่วิธีการเชือดที่โจ่งแจ้งแต่อย่างใด เนื่องจากพวกเธอมีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างเสียเปรียบ ดังนั้นวิธีการสังหารของพวกเธอจึงค่อนข้างแยบยลเสมอ พวกเธอมักใช้กลยุทธ์วางแผนในการสังหารเหยื่อ เช่น ใช้ยาพิษ หรือรัดคอเหยื่อในขณะนอนหลับ ซึ่งส่วนมากมักจัดฉากอำพรางคดีให้เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุ และจุดนี้เองทำให้มักมีฆาตกรแม่ม่ายดำลอยนวลค่อนข้างสูงในประวัติศาสตร์จากทุกมุมโลก และในปัจจุบันนี้ก็อาจยังคงมีฆาตกรแม่ม่ายดำเกิดขึ้นพร้อมกับวิธีการสังหารที่แยบยลมากยิ่งกว่าเดิม ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ